อัปเดตน้องลิซ่าค่ะ คลิปนี้ค่ะก็จะมาอัปเดตยอด IG ของน้องลิซ่านะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่ง 67 ล้านสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสื่อต่างๆนะคะ ที่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวน้องลิซ่าและก็แพลตฟอร์มสตรีมเพลงต่างๆ ค่ะ เรียกว่าเป็นลูกรักเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นกันที่ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าเลยนะคะสำหรับยอดติดตาม IG ของน้องลิซ่าค่ะ ที่วันนี้สามารถพุ่งทะลุไปที่ 67 ล้านคนไปแล้วค่ะ ซึ่งอัปเดตเวลา 7 โมงเช้า 54 นาทีค่ะ ของวันที่ 17 พฤศจิกายน 64 ค่ะ ยอดติดตาม IG ของน้องลิซ่าค่ะคือ 67 ล้าน 21,132 follower ไปแล้วนะคะ เวลาแค่ 7 โมงเช้า 54 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วทีนี้ค่ะจะพาแฟนๆนะคะ ไปติดตามเรื่องราวของน้องลิซ่าเกี่ยวกับแพลตฟอร์มสตรีมเพลงต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับสำนักงานข่าวเพื่อนรักอย่าง Dispatch นะคะ ที่เขาค่ะก็มีความน่ารักกับน้องลิซ่าอย่างสม่ำเสมอเลย แพลตฟอร์มแรกนะคะอย่าง Spotify นะคะ ล่าสุดทาง Spotify Chart ค่ะเขาได้ออกมาบอกว่าน้องลิซ่าคือราชินีแห่งชาร์ต K-POP ด้วยเพลง Money by LISA นะคะ ซึ่งออกมาประกาศเอาไว้ช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายน 64 โดยเพลง Money ของน้องลิซ่าค่ะ สามารถขึ้นไปครองที่อันดับที่ 1 ค่ะ จึงยกให้ลิซ่าเป็นราชินีแห่งชาร์ต K-POP ด้วยเพลง Money นั่นเองนะคะ โดยกำหนดวันค่ะก็คือ 5-11 พฤศจิกายน 64 นั่นเองค่ะ ตัดยอด ต่อมาค่ะพาไปอัปเดต Pandora ซึ่งเขาค่ะเป็นแพลตฟอร์มสตรีมเพลงของอเมริกาที่มีผู้ใช้งานมากกว่า 56 ล้านคนค่ะ ล่าสุดเขาก็ได้ยกให้น้องลิซ่าค่ะ เป็นหนึ่งใน 10 ศิลปินที่น่าจับตามองว่าจะรุ่งขึ้นไปอีกในปี 2022 โดยดูจากพรสวรรค์นั่นเองค่ะ เรียกว่าแพลตฟอร์มสตรีมเพลงค่ะน้องลิซ่านะคะ ก็คือลูกรักเลยจริงๆค่ะ แล้วก็อัปเดตกับความน่ารักของ Dispatch เพื่อนรักนะคะ หลังจากช่วงเช้าวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นะคะน้องลิซ่าก็ได้เดินทางกลับมาจาก LA นะคะ ทาง Dispatch ก็ไม่พลาดนะคะ ไปเจอน้องลิซ่าที่สนามบินอินชอนด้วยและแล้วค่ะ 16 พฤศจิกายน 64 ทาง Dispatch ก็ได้ออกมาอวยน้องลิซ่าโดยการเขียนบทความสั้นๆค่ะ และก็บอกว่าวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 ถึงแม้จะยังเช้าตรู่ก็ยังคงมองเห็นลิซ่าจากความต่างกับลุคชมพูที่สุดแสน lovely เธอทำให้รุ่งอรุณนั้นสว่างไสวลิซ่าความ visual ที่เปล่งประกายลิซ่าทักทายแบบเขินๆด้วยเล็บสีชมพูและก็เสื้อ hoodie เดียวกับสีผมของเธอวาซาเรียกว่าน่ารักมากๆค่ะ Dispatch เอาใจไปเลยค่ะคลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะมาอัปเดตติดตาม IG ของน้องลิซ่าค่ะที่ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ 67 ล้าน follower แล้วคาดว่า100 ล้านค่ะไม่ไกลแน่นอนนะคะ ซึ่งน้องลิซ่านะคะก็โด่งดังและก็มีแฟนๆรักมากมายค่ะทั่วโลกจริงๆ และก็คาดว่าจะมีแฟนๆเพิ่มขึ้นอีกค่ะ และก็น้องลิซ่าล่าสุดนะคะ ได้กลายเป็นลูกรักของ Spotify ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เขายกให้น้องลิซ่าเป็นราชินี K-POP ถ้าหากว่าคนมาฟังเพลงในแอปสตรีมเพลงเยอะๆนะคะ ก็เป็นผลดีต่อทางแอปเขานั่นแหละดังนั้นค่ะ โอ้ยบอกเลยค่ะ ผู้บริหารชอบค่ะคุณผู้ชม ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องลิซ่า ตอนนี้ค่ะไม่ว่าจะสื่อหรือว่าอะไรก็รักน้องลิซ่าและก็ยกให้เธอเป็น queen จริงๆในทุกๆเรื่องค่ะ คลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดค่ะ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ